อีแอมมันฆ่าคนเป็นสิบเป็นเศร้ามึงก็ยังไปซอยเขาอยู่ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสแถมยังคุยอีกต่างหากว่าอีแอมมันจะรอดจากคดีนี้จนทนายหลายๆคนในประเทศไทยแม่พี่น้องด่าทนายพัฒน์แบบ ไม่มีชิ้นดี <laughs> ทนายหลายๆคนด่าว่าสงสัยอีพัฒน์นี่แหละว่าสันทนายผู้หนึ่งว่าสงสัยอีพัฒน์นี่แหละมันสมรู้ร่วมคิดว่าสัน <laughs> มันเป็นผู้บงการมันเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดให้วางยาในครั้งนี้หรือไม่ทำไมมันช่วยกันดีเหลือเกินว่าสัน <laughs> ทนายเขาด่ากันไหมและทนายพัฒน์อยู่ได้ไหมทนายพัฒน์แกตอบอย่างนี้นะครับว่าเราหมดหน้าที่แล้วเลิกเป็นทนายให้แอมแล้ววอนอย่าด่าอีกเลยว่าสันผู้ใดก็ด่าแต่เล่าไหมทนายพัฒน์เปิดใจเลิกเป็นทนายให้แอมบอกหมดหน้าที่แล้วฝากทุกคนเลิกคอมเมนต์ฝากประโยคเด็ดๆกรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วย <laughs> แสดงว่าแกก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมเนี่ยว่า EM นี่ไม่ใช่ธรรมดาครับก็รู้ว่ามันเป็นของบดีเป็นของเน่าของเหม็นเป็นของสั้นต่ำแกก็รู้แต่แกก็ขันอาสาไปเป็นทนายให้นี่แหละแต่ในที่สุดแกเลยฝากประโยคเด็ดๆกรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วย